สวัสดีค่ะ ครับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันข่าวกับปาล์มสินิดานะคะเป็นประจำที่เราจะมารับฟังเรื่องราวหลากหลายแง่มุมเลยนะคะทั้งในเรื่องของพลังงานการตลาดต่างประเทศแล้วก็ธุรกิจและการลงทุนด้วยค่ะติดตามได้ผ่านทางอมเบรนทีวีเอชดีช่อง34นะคะแล้วยังมีช่องทางออนไลน์ให้ได้รับชมย้อนหลังด้วยนะคะ4ช่องทางด้วยกันนะคะ Facebook l น์แอดยูทูบแล้วก็เว็บไซต์เพียงพิมพ์คําว่าทันข่าว Today พบกันแน่นอนแล้วก็ติดตามย้อนหลังได้ด้วยค่ะและในช่วงของ Well Fitness นะคะสร้างความมั่งคั่งให้เติบโต ด้วยการลงทุนกับ p h i l ล p c แคปิตอลนี้นะคะวันนี้พาไปติดตามอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะแล้วก็จะเปิดโอกาสในการลงทุนให้ได้เทรดกันในทุกสภาวะตลาดทั่วโลกเลยนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรผ่านเครื่องมือทางการเงินที่เราเรียกว่า global futures เนี่ยแหละค่ะมีสินค้าอ้างอิงอะไรที่น่าสนใจตอนนี้เขาเทรดอะไรกันบ้างนะคะแล้วถ้าอยากเข้ามาลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างฟิวเจอร์สหรือ global futures นี้จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะ รวมคนหาคำตอบกันค่ะกับคุณธัญรัตน์ธรรมนิชานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณแอมสวัสดีค่ะวันนี้ชวนคุยกันถึงเรื่องฟิวเจอร์สนะคะตลาดซื้อขายสินค้าล่วงหน้านะคะพอพูดถึงฟิวเจอร์สเนี่ยแน่นอนคนพูดถึงคนขายคนซื้อนะคะเขาตกลงราคากันตกลงจำนวนกันนี่แต่ว่าเขาจะชำระเงินแล้วส่งมอบในอนาคตนะคะพอฟังหลักการแบบนี้แล้วนั้นเนี่ยจริงๆโอกาสในการลงทุนของมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ คือโอกาสในการลงทุนของพวกสินค้าล่วงหน้านะคะความน่าสนใจของมันคือการทำกำไรทั้งในขาขึ้นและขาลงพูดง่ายๆว่าเราสามารถลงทุนได้ทั้งในจังหวะที่สินค้าอางอิงนั้นอะคะ่ะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้สำหรับนักลงทุนที่เทรดฟิวเจอร์สอยู่แล้วนะคะเขาอยู่ในโลกของการลงทุนฟิวเจอร์สอยู่แล้วแล้วสนใจ global futures ห Fut รือฟิวเจอร์สในต่างประเทศเนี่ยโอกาสการลงทุนหรือว่าความน่าสนใจของมันคืออะไรคะ ความน่าสนใจของ global future ค่ะมันมีสินค้าให้นักลงทุนเทรดเยอะมากนะคะนอกจากทองคำน้ำมันเนี่ยมันยังมีพวกสินค้าการเกษตรนะคะมีถั่วมียางนะคะมีพวกพ a l l a d i u m platinum คือมันมีเยอะมากนะคะแล้วก็มี v o ลุ m e ที่มหาศาลเรียกได้ว่าแตกต่างจากไทยนี่เป็น10เท่าเลยนะคะแล้วก็ความเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือชั่วโม,มงการซื้อขายเกือบ24ชั่วโมง ะค,ะคือมีช่องทางให้นักลงทุนได้ทำกำไรเ,เกือบตลอด24ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะคนไทยเขานิยมเทรดอะไรกันบ้างมีสินค้าอะไรที่เขาเทรดกันที่บบเป็นที่นิยมแพร่หลายเลยคนไทยะะจะนิยมเทรดพวกทองคำนะคะใ,นในฟิวเจอร์ต่างประเทศะะก็จะนิยมเทรดทองคำน้ำมันแล้วก็รัชนีนะะก็ยังเป็น3ส,สินค้าท,ที่คนไทยนิยมะคะ่อนข้างมากเลยแต่ละปีแต่ละไทมิ่งหรือว่าแต่ละเทรนด์มันจะทำให้สินค้าเนี่ย เทรดแตกต่างกันไหมเหมือนปีที่แล้วนิยมอันนี้ปีนี้นิยมอันนั้นเนี่ยอย่างอย่างปีนี้คนสนใจอะไรก็คือเป็น3อย่างที่ว่ามาใช่ค่ะคือแต่ว่าปีนี้คนจะเน้นไปที่ดัชนีเพราะดัชนีเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งแรงอย่างที่เราเห็นในตัวเลข s p ดาวโจนอะไรต่างๆนะคะตรงนี้มันจะมีโอกาสให้ให,ให้นะักลงทุนได้เยอะกว่าคือดัชนีที่อเมริกาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่ดาวโจนส์เ a สแแล้วก็ S&P นจริงๆมันมีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยอย่างยกตัวอย่างเช่นรัส นะคะเป็นพวกเรียกว่าหุ้นเพนนีสตอ<ช>็อกนะคะเป็นดัชนีให้นักลงทุนไ,ได้ทำกำไรซื้อขายทั้งขาขึ้นและขาลง<ม>ดังนั้นอย่างที่เราแจ้งไปเนี่ยก็มันมีสินค้าเยอะม,มากนะคะมันมีโอกาสนอกจาก3ตัวเนี้ยดัชนีดังๆามตัวดาวโจนส์น,นิสันทีน s อสเดนะคะนอกจากอเมริกาเนี่ยจริงๆที่อื่นก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะคะใน,ในอังกฤษในฮ่องกงในสิงคโปร์นะคะก็จะมีลักษณะสินค้าลักษณะนี้ให้นักลงทุนได้เทดฟิวเจอร์แบบนี้เหมือนกัน แล้วความยากง่ายความสลับซับซ้อนหรือว่าการที่จะต้องเราติดตามตลาดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงไหมคะจริงๆแทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะคะคือ,อฟิวเจอร์เนี่ยเราต้องเข้าใจสินค้าอ้างอิงนั้นก่อนนะคะอย่างถ้านักลงทุนจะเทรดรัสเซล2 0สองพันเนี่ยคงต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นเพนนีสต็อกนะคะ,ะแล้วจงวังหวะการเื่อนไหวของเขาเป็นยังไงนะคะหลักการเหมือนกับการเทรดฟิวเจอร์ในไทยเลยเราต้องเข้าใจสินค้าอ้างอิงนั้นก่อน นะคะค่ะเข้าใจการเคลื่อนไหวด้วยแล้วที่บอกว่าสามารถเทรดแล้วก็ทำกำไรเก่งกำไรได้ทุกสภาวะตลาดอันนี้แหละคือได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเลยใช่ค่ะนะคะนักลงทุนบอกว่าสนใจเอ๊อยากจะเริ่มต้นเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองอยังไงบ้างหลายคนบอกว่า advance อยู่แล้วในระดับหนึ่งบางคนบอกว่าอยากเริ่มเข้ามาในตลาดนี้คือถ้าสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่เลยนะคะอยากเข้าวงการฟิวเจอร์นะคะที่ยังไม่เคยเลยแอมก็แนะนำว่าเดี๋ยวต้องไป ทำความเข้าใจความเสี่ยงนะคะของการเทรดฟิวเจอร์ก่อนว่าฟิวเจอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแต่สำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์ที่เรียกว่าคําบอร์ดใน t f e c แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ลองมาดูตัวตลาดต่างประเทศนะคะแนะนำจุดเริ่มต้นเลยสำหรับนักลงทุนที่ที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยอยากจะให้ลองดูพวกสินค้าที่มีบอลลุ่มนะคะการซื้อขายเยอะๆเช่นทองคา อย่างทองคำในในต่างประเทศะคะก็จะสัญญาที่ซื้อขายมากที่สุดในโลกเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่โคมเกนะคะตลาดโคมเอกเป็นเขาเรียกว่าโคมเกโกสัญญาซื้อขายต่อวันเนี่ยประมาณ4 0 0แสนสัญญาในขณะที่ของไทยเนี่ยจะอยู่ที่หลักหมื่นนะคะก็คือเราเขาเป็น10เท่าของเราเแล้วะคะ่ะคือยิ่งวอลุ่มเยอะอ่ะมันจะมีโอกาสในการทำกำไรมากกว่า ะะก็อยากจะแนะนำตรงน,นี้แล้วพอพูดถึงโกลฟิเจอร์อินดิเคเตอร์นะคะหรือว่าตัวชี้หรือว่าปัจจัยต่างๆที่เราดูเนี่ยคืออะไรบ้างแน่นอนแหละราคาทองคำถูกต้องในตลาดโลกใช่ค่ะคือถ้าเป็นโกลฟิเจอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะจริงๆแล้วมันดูง่ายกว่าเพราะว่าโกลฟิเจอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ราคาทองคำกลางนะคะค่าความบริสุทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่า99.9%นะคะโฟนายนั่นแหละก็คือแตกต่างกับของไทยของไทยเรา เทรดกันที่96.5%ดังนั้นเวลาเวลานักลงทุนต่างประเทศนะคะที่เขาเทรดตัวทองคำเนี่ย<ช>มันมันจะดูง่ายกว่านะคะคือเขาดูตัวเลขนะคะตัวเลขต่างๆตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ดูราคาทองคํากลางในตลาดโลกนะคะแค่นี้แต่ถ้าเป็นนักลงทุนไทยเทรดทีเฟ,เฟกเนี่ยเราดูทองคกากลางเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาดูค่าเงินด้วยเพราะมันมีทองบาทใช่ใชใชค่ะใช่ค่ะดังนั้นตัว global future เนี่ยมันก็เลยดูง่ายกว่าง่ายได้กว่า นะคะมีบริการอะไรที่จะเป็นตัวช่วยได้บ้างจากฟิลิปนะคะถ้าอยากไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเทรดต่างๆหรือว่าข้อควรรู้ต่างๆคือจริงๆฟิลิปนะคะเรามีโปรแกรมเทรดนะคะที่เป็นโปรแกรมของทางกลุ่มฟิลิปแคปิตอลกรุ๊ปนะคะสร้างขึ้นมาสําหรับการเทรดตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศเลยนะคะ,ะตัวโปรแกรมนี้ก็จะช่วยนักลงทุนในการซื้อขายตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศโดยเฉพาะนะคะและนอกจากนี้นเรามีบริการซัพพอร์ต24ชั่วโมง นะคะคืออย่างที่ทราบกันเนี่ยทองคำเนี่ยเวลามันเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวกันตอนกลางคืนใช่ค่ะนักลงทุนเนี่ยอาจารย์ไม่บางคนอาจจะไม่สะดวกถ้าเราเทรดทองไทยเนี่ยถึงแม้เราจะเปิดถึงตีสามก็ตามแต่ว่าก็อาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่คอยซัพพอร์ตนะคะแต่ของที่ทางฟิลิปเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ซัพพอร์ต24ชั่วโมงค่ะก็เป็นจุดเด่นเลยเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนแล้วส่งคําสั่งซื้อขายอะไรเราเราจะต้องมีมีวิธีการยังไงบ้างในในการซัพพอร์ตคือเรื่องการ แต่นักลงทุนต้องเปิดใจน,นิดนึง<ช>ว่ามันเป็นทองคาต่างประเทศนะว<ช>อลุ่มมันเยอะ<ช>นะคะการเคลื่อนไหวมันก็จะค่อนข้างชัดเจน<ช>ดังนั้นตรงนี้อจจะเป็นจุดแตกต่างนะคะ,ะที่คนดูด้วยไม่ว่าจะเป็นเงินเริ่มต้นลงทุนต้องใช้เงินมากหรือเปล่าจริงๆเงินเริ่มต้นลงทุนเนี่ยไม่ได้เยอะเลย<ช>นะคะ,ะ,คะเริ่มต้นที่25,000บาทเท่านั้นเองในการวางหลักประกัน ะะก็สามารถเริ่มต้นลงทุนเทรดตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศได้แล้วค่าคอมมิชชั่นถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับขนาดสัญญานะคะประมาณ3เหรียญ3เหรียญ US Dollar นะคะคือถ้าเทียบกับขนาดสัญญานี่คือมันตัวใหญใอ่อย่างถ้าเป็นทองคำเนี่ยนะคะอย,อย่างที่บอกคือค่าความบนิส์99.9%แต่ค่าคอาม,มาอยู่ที่ประมาณ3เหรียญนี่ถือว่าถ้าเทียบกันแล้วนี่ถือว่าถูกมาก นอกเหนือจาก g o ลฟิ u จอร์สนะคะเมื่อกี้คุณแอมก็พูดถึง Index Futures เหมือนกันบอกว่าตอนนี้คนนิยมเทรดกันมากเลยสินค้าอ้างอิงของ Index Futures คือ,อสินค้าอ้างอิงของอินด x f u ์ฟิเจอร์คือพวกดัชนีค่ะ,ะเช่นดาวโจนส์ S&P, a นะคะ NASDAQ กักเซลนะคะหรือว่าจะเป็นห่งเซ็งฟูซซี่อ, i, อย่างเงี้ยคือมันมีทุกทกทั่วโลกเลยนะคะมี Index f u t u r e จทั่วโลกให้บริการเทรดนะคะแล้วอยากเข้ามาเทรดใน Index Futures เนี่ย มีโอกาสหรือว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างคะคือข้อดีของ Index Future นะคะอย่างที่บอกคือมันมีเวลาซื้อขายระยะเวลาซื้อขายเกือบ24ิชั่วโมงนะคะคือ Index Future เนี่ยมันอ้างอิงมาจากพวกดัชนีในประเทศนั้นๆนะคะอย่างถ้าเป็น t f e c ไทยเนี่ยก็จะเป็นตัวเซตนะคะที่ให้ให้บริการซื้อขายตัวดัชนีเนี่ยช่วงเวลาทำการเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราไปเทรดตัว Index Future ที่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเทรดอย่างยกตัวอย่างเช่นตัว NASDAQ นะคะเป็นตัวฟิวเจอร์เนี่ยปกติเวลาทำการของตลาดหุ้นอาจจะอยู่ที่2ทุ่มถึงตี3นะคะ<ช>แต่ว่าถ้าคุณเทรดอินเด็ u ซ์ฟิวเนี่ยคุณสามารถเทรดได้เกือบ24ิบ24ชั่วโมงเลย<ม>นั่นแปลว่านอกจากเวลาทำการไปแล้วเ<ม>นี่ยก็ยังสามารถเทรดได้ะะเป็นทางเลือกแล้วก็เปิดโอกาสในการลงทุนด้วยเลยนะคะอยากได้ตัวช่วยเพื่อที่จะอยากถามตอบพูดคุยหรือว่าติดขัดอย่างไรเนี่ยต้องการคนซัพพอร์ตเนี่ยนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบริการจากสิริค่ะ บริการของหลักทรัพย์ฟิลิปในส่วนของฟิวเจอร์ต่างประเทศนะคะคือเรามีเจ้าหน้าที่ัพอร์ต24ชั่วโมงนะคะให้สามารถตอบคำถามนะคะทั้งเรื่องเทคนิคแล้วก็เรื่องการลงทุนให้กับนักลงทุนได้เลยตลอด24ชั่วโมงนะคะนอกจากนั้นเรายังมีแพลตฟอร์มนะคะที่เป็นแพลตฟอร์มจากกลุ่มฟิลิปแค p ิต a ลกรุ๊ปนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างมาสาหรับตัวการเทรดฟิวเจอร์ต่างประเทศเลยทีเดียว นเรียกว่าโปรแกรมเทรดคือ<ะ>ฟิลิปโนว่านะคะอันนี้คือคือของเราเองเลยนะคะคือเราเราพัฒนาจากการที่เราให้บริการลูกค้าในเกือบ17ประเทศทั่วโลกเนี่ยค่ะให้ลงทุนในพวกฟิวเจอร์เนี่ยคือเราก็พัฒนามาเรื่อย นะคะเพื่อให้มันเหมาะสมแล้วก็เป็นตัวช่วยในการลงทุนกับนักลงทุนโปรเฟชชั่นอลค่ะ,ะ,คะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสําหรับขั้นต่ําแล้วก็สําหรับค่าคอมต่างๆที่บอกว่าเออไม,ไม่ไม่จะต้องต้องไม่เป็นกังวลเลยนะคะในเรื่องนี้ขั้นต่านะคะเริ่มต้นแค่25,000บาทนะคะเป็นการวางหลัปกประกันนะคะซึ่งถือถ้าเทียบแล้วเนี่ยเทียบกับขนาดสัญญาถือว่าถูกมากนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามานะคะหรือว่าอยากจะไป explore สำรวจนะคะ r u t u r e s ในต่างประเทศหรือว่า global futures นะคะให้บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะเป็นคำตอบของคุณนะคะในเรื่องของบริการต่างๆโดยเฉพาะฟิลิป global market นะคะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ026351717นะคะที่สำคัญคุณแอมย้ำแล้วนะคะ24ชั่วโมงนะคะมีเจ้าหน้าที่ support นะคะมีในเรื่องของบทวิเคราะห์มีในเรื่องของความรู้ content ต,ต่างๆมากมายให้ได้ศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุน แน่นอนนะคะหรือว่าแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลนะคะพูดคุยได้ที่แอดฟิลิป g l o b a l นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแอมค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวการลงทุนที่นำมาฝากกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ